สวัสดีครับพี่น้องนะครับ เอารถ น้อยรถบัสจอดอยู่ไส ฮะ เอารถบัสไปไสอ่ะ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ไปต่อไปต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวเอามาเบิ่งนะครับ ข้างหลังข้างหลังนะครับว่าเป็นหยังกันแน่นะครับพี่น้อง เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับป้าดผู้ใดถือกล่องทั้งนั้น ผู้ใดถือกล่องทั้งนั้นเบิ่งพี่น้องผู้ใดถือกล่องอยู่ทั้งนั้น น้อยหอบผ้าห่มไปส่งลูกพี่แม่น้อย โอ้ย
ทางจิบไป
ยังอีก
เอาพี่น้องทาง
เกิดอีกแล้วประมาณก็เกิดมันนี่ก็เกิด
วันนี้อยากของนะเกิดสามเสือสามมือ เดือนหนึ่ง
ไม่ได้เงียบวันนี้
เกิดสามมือผมแม้ว่าผู้อื่นแม้อันนี้เขาก็เกิด
อ้าว ก็นั่งทาน
ป้าห่อไม่เนี่ย
เขาก็ฮอดมือแหม่คือ
ก็นั่งทาเดี๋ยว
เออห่
สิมาว่าคัก แท้
happy birthday เขาซะก่อน
อไม่เนี่ย
แฮปเดี๋ยวจังหอบ happy birthday น้อง
เอาแฮ
เอาเฮง
ก่อน
บมือแรงก็ได้แฮบมือแรงก็ได้
สิเปล่าเขาแหบบนเวทีแล้ว
เอาแฮบแล้ว
เอาหูไปไว้ไหนกินโป่มที่ไหนอีก เออเร็วๆมันเดินทางมันหนาวอายเร็วๆ
น้องไปก่อน เปล่าไปรถมันติดออกแล้วนี่
เอาอีกเนี่ย
ผมปิวแวน
ใส่บ่ได้
โยกอยู่นี่ดี
มาเร็วๆรถอยู่ใส่
มาถือหมอนให้ รถข้ามน้ำมักจับไป
ถามมาบักจำคือกันเนี่ย
ข้ามน้ำมักจับ
มันไว้หมองจอด
อังเปา happy birthday
ขอบคุณค่ะพี่เขม
ขอให้มีความสุขมากมายเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อ
นับหนึ่ง
อมยิ้มให้
นับหนึ่งแล้วก็นับแล้ว
นับสาม
โอ๊ย
มันบ่ได้ไปทั้งนี้ ข้างออกอยู่พี่แหม
บอกขึ้นมานับโบ้ยุคนี้
ข้างออกมองใดมองรถขั้วน่ะ
ไปกับไปตัว
ยางที่เราจะถือน้ำก้น
เอาบ่หูจังมองเมีย
ยางออกนี่ข้างขั้ว
ไว้ความเป็นศิวดลศิวะ
มานี่ แต่ว่ารถขั้วอยู่ไสวะ
อาบว่าน้ำมันเนี่ย
เห็นบ่นี่เขาเตรียมเครื่องอาบน้ำ เขาเตรียมเครื่องอาบน้ำเห็นบ่นี่มีทั้งผ้าหอน
พยักไปยักก่อน
มีทั้งผ้าห่มผ้าหมอน
มันซ่อน
ข่าวฮอน
บอกตาหรือหางเครื่องเตะตานี่
ฮะ
บอกตาหรือหางเครื่องเตะตา
บ่มีหยังเลยมื้อนี้ล่มทุบต่อ แล้วเฝ้าเด้ออันเอามือมาเนี่ยจ้ะ นะคะ นี่จาก ความเป็นห่วงใยจากอสมนะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะครับอสมไม่อสม ไปไปไปจะเป็นเพื่อนเฝ้า สวัสดีจ้า เก็บเปลี่ยนให้น้องแอนแม่นบ่นี่
จ้า ให้คาการเต้น
เลขากลางเต็นท์เอาสู้สู้สู้
ขอบคุณสำหรับเครื่องสำอาง
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณครูครับ
ข้าวเกือบแรงเขาป้าบังนัด
โอ้ย
นี่ก็สิข้าวเกือบไปป้าบังนัดน้ำเขาว่ะ
เฮ็ดอีหยังแนวนี่ โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ็ดอีหยังแนวนี้
ล่างหน้าจ้า
เอาหลังแนวนี้ก็ได้บ่
จ้า
จ้า นั่นล่ะรถอยู่หันเบิ่มอยู่หัน
เขาเอิ้นเขาป้าบังนัด
เออเอิ้นเขาป้าบักนัด
ไปเขาป้าบังนัดน้ำเขาไป
ไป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 บายบายบาย
พอกันมื้ออื่น
จ้า แปลว่าอีหยัง โอ้ยกล่องข่อย โอ้ยเบิ่งทางออกพี่น้อง ร้อนน้ำมักจับอีกแล้ว โอ๊ย เปล่าน้ำข้น โอ๊ย นะครับ ข้างทางเรามีแต่ป่าบักนัดนะครับ นะครับ มีแต่ป่าบักนัดนะครับ เนี่ยนะครับ รถจอดอยู่พูนนะครับ อันนี้คือเวทีเรานะครับ อยู่ที่หน้างานนะครับพี่น้องนะครับ เอามันก็เป็นแนวนี้ อุ้ย คือมืดแท้ เออ น้ำมังนัดกอพี่น้อง เออ ลูกผู้ใดนี่
แผนสองไว้ดิ แม่น เพื่อนแผนสองไว้
สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ
สวัสดีครับ อุ๊บครับ ไปนอนไสนี่
ไปพัทยาเลย
เจอกันพรุ่งนี้
ไป
นอนอยู่นี่กับบ่ไกลเด้ คันสมมุติอยากนอนนี่
เอาขากล่องก็เห็นลิกกิกดีแท้
อ๋อ
คุณเขาเขียวแล้วไปเถอะ
โอ้ย บ่ทันพอ 10 นาทีอยู่
ไปถ่ายกันเองในรถกับพอ 10 มีแต่ดารา
ไป
นั่น อยู่ในหันมีแต่ดารา
เด้ 3 ชั่วโมงบ่ มันเป็นจังได๋ก็ว่านี่ฮะ พยายามฟ้าวเขียวเฮาเขียวนั่นเขียวนี่ เฮ้ย
ได้ เอาคนขับไปไสวะ
ที่รัก
เบิ่มไปไหนอะ เบิ่มอยู่รถไหม
อยู่นี่แหละ เขาสาเขาถ่าแต่เจ้า 3 ชั่วโมงแล้ว
จ้ะ เบิ่งสิเฮ็ดหม่องนั่งครับ
บ่ สินั่งทางในนำ
ก็นั่นแหละ แต่สิเคลียร์
สำลูกสาวแม่เอ้ย
โว้ย พิการหอด เออ
ขึ้นหน้ามันต้องให้นั่งหน้า
เออเดี๋ยวเคลียร์ให้
บุ้ยที่นอนพระองค์พระเอาจงไหม
เคลียร์
ที่นอนพระองค์เจ้าเดี๋ยวเอากระเป๋าไปวางไว้ทางหลังก่อน
เออ
แป๊บนึง
เอาให้ค่อยถือให้ก็ได้กล้องนั่น
กระเป๋าไผ่
เออเอาให้นะ
เอามา มันหมุนเองนะ
ถือดิ ถือดีๆถือบดีมันหมุนหมุนไปตัวที่กระเด็นจังมันเป็นยังไงดอก ท่านจะไปขึ้นเขากันยัน
เอาข้อยล็อกกันเนาะข้อยมือจับไว้ก็ได้มันสิเก่งกว่าข้อยอยู่ติโทรศัพท์นี่
เออพอดีแล้วเอาไฟนำ
เอานี่ อย่าหมุนติล่ะ
นี่มันได้เกิน3 ชั่วโมงผุนตัวนี่
ยังบ่ถ่ายตั้งแต่
พี่น้อง
ถือไปนำเตยล่าพุ่นน่ะ
กระเป๋าเอาใส่ยังแล้วล่ะบ่
ใส่แล้วแล้วแล้วบ่แล้วท่าน
จะ
จักสิว่าจั่งใดดอก
อัน
ยังแต่เหลือสิขึ้นรถกึบแล้วก็ไปกึบ
เมตันเจ้าสตาร์ทรถข่อยกำลังบั่มกันได้เลย เจ้าผ้าห่มมันสิเอาขึ้นไปน้ำอยู่ติ
เอาไปกอดไว้นี่ล่ะ
ปืนมันซ้ำ
เออเอาไว้นี่ก็ได้จบ
เอาอีหน่อยมาน้ำพุ่นเด้นี่ผ้าห่มมาสองตัว
กุยติ ความกุยติ
เพราะมัน
เอาไว้จั่งซี้ล่ะ
เออปิดบัตร
อ่ะปิดปิด
เอา
แง่ลงถ้าว่าขนไปหยังดอกคำ
แต่ว่าขน
เออเจ้าว่าขน
ห่มก็ได้
มายัง
ไปหยัง
แต่ว่าสินอนข้างหลังเพราะว่าเบิ่ง
ย้านมันบ่มีหม้องนั่งข้างหน้าเนาะ
ตอนแรกบ่ตอนแรกนึกว่าแม่น
ปิดมาเลย
อันนี้บ่มี
ความทุกข์ยาก น้ำตาหล่นเสียแล้วละคน
ไปแต่เอาดาบหน้าได้กันลอกออก
ฮะ
อีสานเมื่อสมบัติให้เจ้านั่งนำกันบ่สองคนข้อยสินั่งหน้านำไอ้เบิ้ม
อันนี้บ่
โอ้ยลาบตัวใหญ่ไงแล้วนางหนาก็ได้
ผู้ใดโตใหญ่ ข้อยหรือเจ้า
ไอเค
ไอ้เข็มสินั่งหน้าหรือนั่งหลัง
นั่งหลัง
นั่นเลาสินั่งนำเจ้า
เออนางกันนาง
ข้อยสินั่งหน้า
ก็ห่างกันแน่ด้วยก็ได้ดอก
ผู้ใดเบิ่งหั่งเพิ่นอยู่นำกันพี่น้องเอ้ยฟักไข่แล้วบ่พี่น้อง ไก่บักโจนกับไก่แม่ฟัก <laughs> กระตากกระตาก ขึ้นไปบัดเนี่ย
ถอดเกิบโอ้ยอย่ามันถอดเกิบหลง
ถอดเกิบใส่บาตร
พูดถอดไปข้างหน้า
ถอดเกิบใส่บาตร
แล้วก็โยนไปไว้ข้างหน้า
พี่น้องเด้ออัญเชิญศาลตะปูขึ้นไปอยู่ในเฮียงกันละบัดนี้พี่น้อง
โอ้ย เอาไว้พิงเขาปิดแล้ว
ทำพิธีแล้วเฮาบัดนี้ไอ้เบิ่มเฮา อัน น้ำแดงเด้อ
พี่น้องบ่ได้หนีตามกันนี่แต่ว่า
ข้ามมาเกาะนี่ล่ะชื่อมัน
เอ็นไปก่อนก็ได้
ข้ามมากอกยาพร้อมเด้อเฮาเด้อแต่งถวายปู่กับย่า
เดี๋ยวเด้อเกือบคนอย่าเฝ้าเด้อ
ก็คือว่าอันถอดให้โบโบโยนขึ้นทางหน้าให้
มันจะเกือบเฮียเด้อมึ
โยนไปทางหน้าพุ่นแหมหม่องโบโบ
อยากนำเกิบเนาะ
มันยังคือนุ่มนิ่มดีแท้
แนวนองแนวนางแนวนอน
ระเบิดตูมไม่เหมย
โอ้
เจ้าก็อยากกินมันหยาบนะมือข่อยไว้เนาะ
ย โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอาหมอนนี่เอา ไปพิงหลัง
Let's go
ได้แล้ว
ไม่ใช่หมอนไปพิงหลังหันไปทางนู้นไง
ไม่นี่มีอยู่นี่เอามาอยู่
จะนั่งแบบนี้จะได้สบายไง
มัน บอมาจากกิโลได้อยู่
หลายกิโลอยู่
ฮะ
นั่นเลยน้ำกรดรถเก๋งน่ะไป
พรุ่งนี้ขอกำลังใจคนละแชร์นะครับ
นะครับ ครับ อ่า คือนานพอ10 นาที
โซเมื่อกี้ได้3 ชั่วโมง
สระแก้วแล้วก็ โคราชอีก28 โคราช
ไปกันต่อ
โคราชก็ไปไม่ได้โคราชก็
ที่
ที่เขา
ลงไม่ได้
เขาตะลูเขาตะลู
หยุดยาวจ้ะ
คนผุนหน้าตาพี่น้อง
ตันลู
กินคนได้เป็นโต กินโคได้เป็นตัน
อัน
กินมันได้เป็นรถ
คือเป็นหอน
บ่ได้เปิด
ไม่หนาว
ข้างหลังว่าแม่นอบชีส
<laughs>
ไม่ยอมโอเคตอมรู้ไป
คือสิว่ารู้
มกขี้เถ้าทั้งหลัง
นี่ โอ้ย อีก3 มื้อสิเข้าใจกันบ่กับขากล้อง
มื้ออื่นคาดว่าจะเป็นน่าจะเป็นงาน
เนี่ย
สุดท้ายของทัวร์
โอ้ยอย่าขาด ขาดไปตัวทีบ
ของทัวร์กรุงเทพแหม
เพิ่นเว้าล่ะเมีย
แต่ว่า เขาเอิ้นอิหยังก่อน งานบ้านนอกก็น่าจะยังมีอยู่
งานเจ้าภาพยังมีอยู่เพราะว่าภาคอีสานโควิดไปบ่ทันฮอดพี่น้อง
แม่นมันบ่มีค่ารถมาพี่น้อง
แม่น
ถ้าเบิ่งอีก14มื้อครับเนาะมีผุดขึ้นมาทางอีสานแสดงว่าปลอดภัย
เออ
ปลอดภัย แต่ทุกอย่างมันก็ต้อง
มันสิ เซฟ
เอาเขาคือเลี้ยวไปทางขวา
เดี๋ยวมันก็จะออกหัวเลยนี่ แม่นบ่ไอ้เบิ่ง เอา
โอ
จักพะนะ
้ GPS
จักมันนะ
บ่แม่นเขาไปนอนติหรือเขาไปไส
บ่เขาก็ไปพัทยา
บ่ล่ะเขาน่าจะไปนอนพุ่นล่ะ
เข้าไปพัทยาแล้ว
ถามเขาแล้วติว่าเขาไปบ่
แม่นเข้าไปพัทยา
นี่รถก็แล่นขึ้นเทิงๆเบิดอยู่ลงใต้สิไปไส
เออ ทางใต้มันไปไส
อันนี้ทางมาจากอันนั้นก็สิอ้อมแหน่งอแงงอแงแหน่
มันก็สิงิกสิงิกสิงิกแหน่
เพราะว่าเมื่อคืนเปิด GPS ไปบิ๊กซีสะพานสี่มันพาไปบิ๊กซีมินิพี่น้อง ไม่ได้ มาบิ๊กซีใหม่เลย ไปบิ๊กซี
เลยขึ้นเครื่องบิน
เอาหัวคือแปะติดผมแท้
คืออันนี้แฮ่งคักฟูคักว่าแม่นรังไก่
ไม่ใช่มันฟูก็
จากเมืองไทย
เกาหลีไงแล้วเกาหลี
ไปตะวันออกกลาง ห่างกันผจญ
หนาว่าแม่นเกาเหลา
ดิ้นรนต่อสู้ไม่ถอยล้มยังคอยทนได้
เอาเสียงอัน พิมพ์แหน่
หมอมันก็ลองมาเปลี่ยนว่าจินตลาเนาะ
เอาก็เป็นพิมพ์ร้องแหมเวอร์ชันพิมพ์แหม
อุ้ยเขาจะมาทายกันเลยเนาะสู
เวอร์ชันหนูรัตก็ได้เอา
วันขึ้นบิน จากเมืองไทย มันกล่องสิเดี๋ยวมันโมโหทำนองหนูหลัดมันก็ไปโลดอุ้ยสภาพทรงผมมันเริ่มข้างจริง
บ่
ฉันบ่เห็นดอก
ไม่เห็นดอกมันมืดอยู่ เป็นหยังต้องระแวงกระทรวงผมหมอลำเพราะว่าหมอลำเลิกลำใส่หัวมอญแล้วไม่รู้มันไปทรงไหน
บ่พี่น้องคิดเบิ่งยามสภาพพี่น้องใส่หมวกอีโม่งไปเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องถอดออกใหม่ๆคือกันเลยนะครับ
คือไก่คือลูกไก่อะเนาะเขาก็ออกจากบ่อออกจากไข่มัน
เออมันก็เลยอั่น
ไข่ลูก
แต่นี้ตา
อืมก็น่ารักตลอด
เว้ย มึงหยอกแต่กันสองคนเนี่ยพูดเขากับบาน้ำ
เอาผู้อื่นเขาก็บ่ญ้องเราก็ญ้องกันเองตั่วเนาะ
แม่น
เอ็กซเรย์นี่เพียงไปเอ็กซเรย์บางนั้นแม่นอีหลีบ่
อีหยังอีกบาดนี่
บ่ย่านพ่อ
อุลตราซาวด์สี่มิติป้าดบ่ให้เบิ่งิ
เป ดสว่าคือพระอีหงางนี่บ่ สี่มิติ
เอาพี่น้องนะครับ
อ้าวอีหยังตกใจ
ฉันไม่ใช่กระเทย
เออ
เอา
ฉันเป็นผู้หญิง
เออไม่ใช่มันดูบัตรประชาชนฉัน
มันชื่อไม่ใช่มาดูมิติฉันเลย
เอาบัตรประชาชนก่อน
บัตรประชาชนฉันก็เป็นไม่ได้เป็นผู้ชาย
เออ
ฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่กระเทย
เออ ไม่เชื่อมาดู
ไม่เชื่อมาดูมิจิเลย
เออเพื่อสิให้บัดนี้
อีหยังมิติ
มิจิเพิ่นได้ว่าจิมินะ
ปัจจุบันมันจิมิแหมปัจจุบัน
เพิ่นว่าเป็นมิจิ
อีปีหุ่นน่ะแหม
อ๋อมี
ของผู้หญิงแหม
อ๋อมิติ
มันสิว่าเป็นผู้หญิงแล้วมีจิมิเห็นไหม
เอาลำล่า
นอกจากว่าเป็นมิจิ
เอากล่องเจ้าคือเนียนคืองามแท้
ผู้ใด ผู้ใดสิเฮ็ดคลิปต่อก็เฮ็ด
บ่เห็นแล้วเมื่อย เอาละครับไปน้องนะครับสุขุสุขนะครับมื้ออื่นฝากไว้นำเด้อครับ
โทรศัพท์เพิ่นค้างแล้วพี่น้องเพิ่นบ่เบิ่งเพิ่นเบิ่งหลายๆผู้ละ 8คลิปเพิ่นมื้อนึง
อะไรนะอัน
นะ
อิหยังก่อน
ย่านเสียตัวให้ผัวเก่านะครับของพี่
ตัวให้ผัวเก่า จะลงเอยเป็นยังไงของพี่พรพิรดีนะครับ
พรพิร นะครับก็ฝากติดตามฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เพิ่นในเด้อพี่น้องโอ้ Subscribe แล้วล่ะเนาะนะครับฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วย
ซับ กดแชร์กดไลค์
นะครับพี่น้องฝากติดตามแน่นะครับ พระเอกน้อยหน้าเฒ่าพระเอกเฒ่าหน้าน้อยนะครับอันก็ แสดง MV ให้นะครับ อ่ะนะครับวันนี้พา น้องอาบูนะครับไปพัก นำเพราะว่างานมันไกลเนาะ
แม่มันไกลๆพี่น้องก็เลยสิไปนำเพิ่น
ใช่ ก็เลยไปด้วยนะครับแล้วก็พามามีไปด้วยนะครับจริงๆมัน เพิ่นก็สินอนอยู่รถบัสเนาะถ้าการเดินทางไกลก็สินอนรถบัส
อันนี้ใกล้ๆก็เลยมาด้วย
อันนี้ไกลๆก็เลยมานำกัน
ถ้ามันไกลก็
ไปขอมานำพี่น้องเอ้ยอ้อนวอน
ถ้ามันไกลจังพี่น้องเห็นนี่แหละมันแหง่กันมันบ่ได้นอน
แย่ละดี เอา
โอ้ยจะมาแหย่หยังเขาให้ห่างระยะห่างระยะห่างอยู่
เออระยะห่าง
จะมาให้แหย่อีหยังโควิดโควิดนั่นน่ะ
เขาให้ห่าง
อุ้ยคือเอาแขนไกลขา
อ้าว เจ้าของเอาขามาไกลแขนเขาเอง
ไกลแน่ เอาล่ะพี่น้องลำล่าลำล่าลำล่านะครับขอบบุญข
มันสิบ่ได้พาจักเที่ย
<laughs> อบคุณพี่น้อง
สามล่าแล้ว
ขอบคุณความหักความแพง
ลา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 
น่ะเห็นบ่มันกับพาเฮาบอกเขากัน
เศร้าเว้าโบหุบปาก Shut up
บอกเขากันไปนำบ่มันบอกพวกเขาก็อยากหันกล้องไปหาเราเด้มันบ่
มันเงียบน่าเงียบแล้ว
เงียบแล้วบ่เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้เท่านี้
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่
จะเงียบจัง
มันยิ้มแหม
ขอบคุณความรักความเมตตาพี่น้องที่มอบให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับฝาก
ครับก็มาก็โอ้ยโบยิ้มแหม
โปรเจกต์ไหมเฮ้ย
โอ้ยคุณหันหลังไปได้ก็เห็นก็สิงึดดอกยิ้มพะนะ
เขาหันหลังให้อยู่กันยังสิยิ้มบ่เอางอนต่อยิ้มบ่
ขอบคุณก็มาก็แพ้กับพี่น้องอยู่ดีมีแห้งลำลำเรื่อยๆทุกท่านทุกๆคนครับความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่ามีเด้อนะครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้บักหลาเด้อทั้ง3คนโววัชระลำเพลิน Official นะครับ
วัฒ ศิวดลลำเพลิน Official นะครับ
มามีนะครับแล้วก็เขมกมลชัยลำเพลิน Official นะครับ
สาวขายข้าวจีสองคนนี้คือพี่น้องกัน แม่นบ่
คนหนึ่งผมยาวคนหนึ่งสั้น
ผู้งามพอกัน
ผู้งาม เป็นเหนือใหม่เด้ ผู้งามพอกัน
ไปเดี๋ยวจังหวะกันใหม่บ๊ายบายไปแล้วครับ
เดี๋ยวจังว่ากัน สวัสดีครับ